สวัสดีครับทุกท่าน ก็มารีวิว การเติมเงินเพิ่มอีกนะครับในการที่จะลงรหัสจั่วฝั่งขวาเพิ่มนะครับ ก็เฉพาะฝั่งซ้ายที่ลงไปยังไม่ครบนี่ก็รับกันจุกๆกันไปแล้วนะครับก็ คนหนึ่งที่ลงรหัสกันไปรับกันไปแล้วเกิน กว่า400นะครับเกือบ500กันทุกคนหรือว่า500กว่าทุกคนนะครับ งานนี้มาอีก2ชั้นนะครับฝั่งขวาครับมันแบ่งอยู่นะครับผมวันนี้จะเติมไปอีก25รหัสนะครับก็ 8,000 บาท ก็เตรียมจัดเลยนะครับ ก็เติมกันให้เห็นกันจะๆนะครับ นี่นะครับ 8,000 บาท ครับ ก็ 8,000.43 นะครับ 8,000.43 8,000.43 ก็ โอนเข้าไปนะครับของ Big Cat นะครับ 8,000.43 ครับผมก็ เติมเข้าระบบนะครับ ก็ เติมเรียบร้อยนะครับก็ 7:15 น.นะครับ 7:15 น.ก็ นี่นะครับก็ เข้าไป 7:15 น.ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลขเลยนะครับก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกดดำเนินการต่อนะครับ เพราะว่ากดปุ๊บ แล้วก็ดำเนินการต่อปั๊บเลยนี่บางที <laughs> มันขึ้นมาไม่สำเร็จนะครับก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง คราวนี้กดดำเนินการต่อแจ้งการโอนเงินสำเร็จแล้วนะครับ ก็ อันนี้ไปดูที่กระเป๋าเงินนะครับ ขึ้นมา 8,000 กับ1บาทกว่านะครับพอดี <laughs> มันมีเศษสตังค์รวมกัน2ครั้งมันรวมกัน3ครั้งรวมไปรวมมามันเกินมา1บาทนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ก็ อันนี้ ใครที่สนใจจะมาร่วมธุรกิจกับ ทีม TopSuperApp นะครับ ชุดแรกที่เป็นอัพรับกันไปจุกๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว จะมีใครที่สนใจจะสมัครมาต้องการเป็นอัพจั่วอีกก็ ทักผมมาได้นะครับก็ระบุมาว่าขอเป็นอัพจั่วก็เดี๋ยวผมก็จะต่อลงไปอยู่ใต้ 5539564 นะครับซึ่งรหัสนี้ผม ทำรอไว้เรียบร้อยเพื่อที่จะ เป็นรหัสตั้งต้นในการที่จะเป็นอัพจั่วนะครับก็ ฝากทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะต้องไปคีย์รหัสเพิ่มอีก2ชั้นนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เชิญ ทุกท่านพิจารณาในการที่จะตัดสินใจรับเหรียญฟรีๆแล้วก็รับรายได้ที่มากกว่าเงินลงทุนของท่านฟรีๆได้นะครับสวัสดีครับ